เห็ดจ้า เห็ด
สวัสดีนะคะ วันนี้ป้าโมนาก็พาเดินหาดูเก็บเห็ดนะคะ เนาะ วันนี้ก็มาสำรวจป่าอีกนะคะ เริ่มขึ้นดอกงามๆ แล้วนะคะ บางดอกบางกลุ่มก็ใหญ่โตแล้วนะคะ พอเก็บได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดดำนะคะ เห็ดดำเกิดใต้ต้นสนนะคะ ป่านี้ป้าโมนาไปทุกปีนะคะตรงนี้
เห็ด
จ้า เห็ด จุดนี้ยังเล็กๆ อยู่เนาะ เห็นไหมคะ ดอกยังเล็กๆ อยู่เลยนะ ก็ไม่เก็บนะคะ ดอกเล็กเกินไปก็ไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเขาเล็กมากเนาะ แต่จะเอาไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทันคนอื่นไหม หรือว่าคนอื่นเขาจะมาทีหลังเรานะคะ ไม่เราก็เขาแหละค่ะ ก็คอยดูกันต่อไปว่าใครจะทันนะคะ เขายังเล็กอยู่นะคะ งามนะคะ แต่เขายังเล็กอยู่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเห็ด บางคนก็เรียกเห็ดเหลือง เห็ดขาเหลือง บางคนก็เรียกเห็ดดำ บางคนก็เรียกเห็ดใต้ต้นสน คือป้าโมนาเรียกทั้งหมดเลยนะคะ เห็ดดำใต้ต้นสนเนี่ยค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็เก็บได้นิดๆ หน่อยๆ นะคะ เนาะ พอเก็บมาแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปลวก แล้วก็จะเอามาแพ็คเก็บใส่ถุง ถ้าเรายังไม่มีเมนูทำในวันนี้นะคะ เห็ดนี้สามารถลวกแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้กินข้ามปีได้ ไว้กินได้ทั้งปีเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็มาคิดเมนูใหม่ ดอกงามๆ ก็มีนะคะ ดอกงามๆ เนาะ แต่เก็บกับลุง ลุงเขาจะค่อนข้างขยุมขยุมเอาตรงปลายนะคะ บางทีก็เห็นไหม ขายาวๆ ก็มีนะคะ มันอยู่ที่ว่าบางทีมันก็หลุดลอดสายตาคนอื่นเขาอะเนาะ เราก็ไปหาเก็บมานะคะ มันยังเล็กอยู่อะ เราก็ไม่อยาก คืออยากให้เพื่อนไปนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันยังเล็กกันเนาะ เราก็อยากจะแบ่งปันนั่นแหละ แต่มันยังเล็กอะ มาเดี๋ยวก็จะเสียอารมณ์การเก็บเปล่าๆ แต่คนไหนอยากมาก็จะพาไปเก็บนะคะ เห็ดนะคะ เห็ด เห็ด หอเอ็ด เห็ดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าโมนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดจ้า